สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับมิ้นเช่นเดิมนะคะ วันนี้มิ้นอยู่ที่สำนักงานใหญ่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สาขาหนึ่งซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เช่นเดิมค่ะ วันนี้นะคะมาอัปเดตนะคะรถที่พร้อมขายนะคะ ให้กับลูกค้าสายครอบครัวบ้างนะคะ วันนี้มิ้นมีรถ Isuzu นะคะ Mu-X เครื่อง สามพัน ตัว Ultimate นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง นะคะ สีขาวสวยๆ คันนี้เลยนะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะไม่หลักหมื่นนะคะ กับราคาที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจนะคะ รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ ของ Mu-X คันนี้นะคะ เข้ามาดูคลิปเต็มกับมิ้นได้เลยนะคะ หรือว่าสนใจนะคะ ลูกค้าสามารถแคปหน้าจอนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก นะคะ สามารถเดินทางเข้ามาชมรถหรือทดลองขับได้เลยทุกวัน ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเป็นตัว Ultimate นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง สีขาวมุกสวยๆ คันนี้เลยนะ ด้านหน้านะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี มาให้เรียบร้อย กระจังด้านหน้านะคะ เป็นสีดำตัดด้วยโครเมียม มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านหน้า ด้านข้างมาให้นะคะ แบบนี้เลยนะ ที่สำคัญนะคะ คันนี้นะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ มีมาให้แบบครบแล้วนะ ใครที่กำลังอยากได้นะคะ หรือว่ามองหาอยู่นะคะ คันนี้นะ มีเข้ามาแล้วสีขาวนะคะ บอกเลยว่าหาค่อนข้างยากนะ สวยด้วยนะคะ สภาพนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ นี่คือรถที่เราปรับสภาพมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้ ล้อแม็กนะคะ สีทูโทนนะคะ สวยๆเฉพาะรุ่นเลยนะนี่ มากับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าสวยมากนะคะ เป็นแบบว่าล้อแม็กลายใบพัดนะ นี่ลายเฉพาะด้วยนะคะ เฉพาะรุ่นนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ มาให้มาพร้อมกับที่เหยียบนะคะ ขึ้นนะคะ ด้านข้างนะคะ เป็นบันไดนะคะ มาให้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะ ที่จับประตูนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ลูกค้าที่สำคัญนะคะ ลวดลายนะคะ ดีไซน์นะคะ สันเหลี่ยมอของตัวรถนะคะ สวยมากนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มแต่อย่างใด ออกรถที่เพชรยนต์นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะ เรามีบริการนะคะ ตรวจเช็คนะคะ โครงสร้างของตัวรถนะคะ ขึ้นโครงสร้างของรถสวยคัดเกรดให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะ ลูกค้าได้การันตีนะคะ เป็นดาวให้นะคะ ของเว็บไซต์รถดลใจนะคะ ลูกค้าเป็นหน่วยงานของข้างนอกที่เข้ามาตรวจโครงสร้างของตัวรถให้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ รับประกันได้นะคะ ว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำแต่อย่างใด ใครสนใจคันนี้นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าจอดให้บริการออยู่ที่สำนักงานใหญ่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เดินทางเข้ามาชมรถตัวจริงได้เลยนะคะ ทุกวันนะ นี่เดี๋ยวมิ้นพาดูด้านในนะคะ ภายในสวยมากนะคะลูกค้าภายในนะคะได้เป็นสีเฉพาะรุ่นนะคะด้วยนะภายในได้เป็นสีดำนะคะตัดด้วยสีน้ำตาลนี่ลวดลายดีไซน์นะคะลูกเล่นเป็นสีน้ำตาลนะคะที่จับประตูเปิดประตูนะคะเป็นสีโครเมียมนะคะมีโครเมียมให้แล้วโครงสร้างของตัวรถด้านข้างด้านหน้านะคะด้านซ้ายไม่มีรอยอ่า ขูดหรือว่ารอยแต้มสีรอยขันน็อตแต่อย่างใดนะคะนี่มินให้ดูนะคะโครงสร้างของตัวรถด้านข้างนะคะภายในสวยมากนะคะเรียบหรูมากนะคะแล้วบอกเลยว่าอุปกรณ์อ่าออปชั่นนะจัดมาให้เต็มเลยคันนี้หน้าจอใหญ่ๆกว้างๆแบบนี้เลยมาพร้อมกับกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยนะคะลูกค้านี่หน้าจอใหญ่เบ้อเร่อเลยนะพวงมาลัย multifunction นี่ภายในได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะลูกค้าสวยมากนะเดินด้ายตะเข็บด้วยสีอ่าครีมนั่นเองนี่ นะคะแอร์แบ็กจัดมาให้ครบเลยนะคะเจ็ดใบระบบ safety นะคะระบบเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะกับคันนี้นะคะหายจากป้ายแดงไป ห้าหก แสนแน่นอนออกป้ายแดงล้านกว่านะคะลูกค้ามาที่เพชรยนต์นะคะขาย เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะแต่ลูกค้าได้รถสภาพป้ายแดงนะคะดูแลอย่างดีสวยกริบมากลูกค้านี่นะคะใครกำลังมองหานะคะหรือว่ากำลังตัดสินใจเปรียบเทียบกับทางป้ายแดงอยู่นะคะเข้ามาชมรถได้เลยนะตัว Ultimate คันนี้นะคะเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะคะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ โฉมปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง ด้านหลังด้านหลังนะคะลูกค้าสวยมากนะคะ รถปรับสภาพพร้อมขายเรียบร้อยแล้วดูแลหลังการขายให้อีกสามสิบวันตรวจโครงสร้างของตัวรถให้อีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการนะคะลูกค้านี่ด้านหลังแอร์ด้านหลังที่เสียบแบตชาร์จแบตก็มีมาให้นะคะเช่นเดียวกันนะคะเบาะสามารถพับได้นะคะด้านหลังนะคะจริงๆเบาะที่นั่งด้านที่หกที่เจ็ดนะคะผู้โดยสารด้านหลังสามารถที่จะนั่งได้สะดวกสบายเลยเบาะตรงกลางนะคะห้องผู้โดยสารตรงกลางนี่คือสามารถที่จะพับได้นะคะเจ็ดสิบ สามสิบนะกรณีที่ลูกค้าแบบว่า กลัวว่าผู้โดยสารด้านหลังนะคะจะขึ้นแล้วก็นั่งไม่สะดวกนี่ที่พักแขนนะคะมาพร้อมกับที่วางแก้วนะคะก็มีมาให้ครบถ้วนเช่นกันนะ นี่คันนี้นะคะ ด้านท้ายนะคะด้านบนนะด้านบนก็จะเป็น ไฟเบรกดวงที่สามนะคะลูกค้าแล้วก็เป็น ครีบฉลามแบบ shark fin มาให้เรียบร้อย ไฟด้านท้ายเช่นเดียวกันนะคะเป็นไฟ แอล อี ดี ไฟสวยๆเลยนะคะ ลูกค้านี่ไฟทับทิมด้านหลังก็มีมาให้นะ มาพร้อมกับนี่ โลโก้ของ Mu-X นั่นเองนะคะ Isuzu Mu-X นะรถยอดนิยมของอ่าครอบครัวนะคะ ขนาดใหญ่นะเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่านี้มินเปิดท้ายให้ดูนะคะ ลูกค้า เปิดไฟฟ้านะคะ ระบบเปิดไฟฟ้าแล้วก็ที่สำคัญนะคะ กุญแจเป็นแบบอ่า keyless แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเผื่อว่าใครกำลังอยากได้อยู่นะเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ครบจุดเช่นเดียวกัน สี่ จุดนะคะลูกค้า ด้านท้ายนะคะ โช้คนะคะ ด้านหลังนะคะ ใหม่ๆกริบๆเลยนะคะ แล้วก็ โครงสร้าง body ของตัวรถนะคะ ด้านหลังนะคะ สภาพสวยมาก สภาพป้ายแดงนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้สภาพป้ายแดงแน่นอนนะ แล้วใครที่กำลังเปรียบเทียบหรือตัดสินใจนะคะ เปรียบเทียบกับทางป้ายแดงอยู่นะคะ มินแนะนำคันนี้นะ ลองเข้ามาดูลองเข้ามาทดลองขับก่อนได้เลย ลูกค้าได้รถประหยัดกว่าป้ายแดงไปเกือบครึ่งนะคะ ห้าหกแสน แต่ว่าลูกค้าได้รถสภาพป้ายแดงนะ คันนี้นี่สวยงามมากนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวไปดูภายในของตัว อ่า ห้องอ่าในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ฝั่งนี้นะคะก็เป็นสี น้ำตาลเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้ากับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูภายในนิดนึงนะ ออปชันด้านในนะคะ นี่นะคะ ด้านในก็ ที่เปิดประตูนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ ปรับ อ่าเป็นปรับไฟฟ้านะคะ central lock ให้เรียบร้อยนะคะ ฟังก์ชันความปลอดภัยมีมาให้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ ป้องกันการลื่นไถลนะคะ ลูกค้าหน้าจอนะคะพวงมาลัย multifunction ควบคุมหน้าจอมาให้ auto brake hold มีมาให้อ่ะแล้วดูภายในกันหน่อยนะคะคันนี้ อ่ะ นี่ระบบเป็นแบบ push start ด้วยนะคะ นี่ สวยงามมากนะคะ ลูกค้าดูหน้าจงหน้าจอนะคะคันนี้นะคะ สวยนะคะออปชันนะคะแอร์ออโต้มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าจอใหญ่มากนะคะ ลูกค้าที่สำคัญนะ คันนี้หน้าจอนะคะ ใหญ่มากๆ นี่ นะคะ กล้องถอยหลังนะลูกค้าเห็นแบบ ทั่วเลยนะคะโอ้โหเหมาะมากสำหรับสายครอบครัว กระจกปรับออโต้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้ากระจกปรับออโต้นะคะ ไฟด้านในนะคะ ใหญ่ๆกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ มีที่ ใส่แว่นมาให้เรียบร้อยนะคะ ดูความใหม่ไม่ใหม่นะคะ ถุงพลาสติกยังอยู่นะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะ เลขไมล์นะคะ ตัวนี้นะคะณปัจจุบันนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น โลนะคะ ลูกค้าคันนี้นะ ใครสนใจนะคะ สอบถามข้อมูลนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนี่ออปชันนะคะ สามารถรับสายวางสายนะคะ ได้ที่หน้าจอระบบ Paddle Shift มีมาให้นะคะ ลูกค้านี่ครบเลยนะคะสำหรับใครที่สายซิ่งสาย ขับนะคะ สนุกสนุกนะคะ ลูกค้าคันนี้เลย เดี๋ยวมิ้นพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องของคันนี้กันบ้างดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเจ้าตัวนี้นะคะ สวยกริบแค่ไหนและสภาพห้องเครื่องนะคะ พร้อมใช้งานแค่ไหนค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องตัวนี้นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าสวยงามมากสภาพสวยนะคะ ลูกค้านี่ด้านในนะคะ ห้องเครื่องนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ สวยงาม โครงสร้างของตัวด้านหน้านะคะ รอยน็อตนะคะ ไม่มีขยับเลยนะ ลูกค้านี่แบตเตอรี่นะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ แผ่นเพจนะคะ ยังอยู่ครบๆเลยนะคะ ลูกค้านี่นะคะ จากบริษัท Isuzu นะคะ มาให้เรียบร้อยนะคะ โครงสร้างของอ่าตัวด้านหน้านะคะ สภาพสวยงามนะ เดิมๆนะคะ ลูกค้านี่ คานด้านหน้านะคะ Isuzu นะคะ ดี ดี ไอ นี่เครื่องยนต์ของเจ้าตัว Ultimate คันนี้นะคะ ส่วนฝากระโปรงด้านบนนะคะ รอยน็อตนะคะ ลูกค้ารอยน็อต รอยเม็ดอาร์ตนะคะ ยังสวยมากสภาพสวยงามนะคะ ไม่มีรอยแต้มสี รอยขันน็อตนะคะ เปลี่ยนแต่อย่างใดนะคะ นี่คันของฝากระโปรงด้านหน้านะคะ รอยน็อตนะคะ รอยเม็ดอาร์ตสวยงามมากนะคะคันนี้นะคะ ที่สำคัญนะคะที่กันความร้อนนะคะ มีมาให้ครบเลย ใครสนใจคันนี้นะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือว่าจะเดินทางเข้ามาชมรถได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาหนึ่งซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งได้เลยนะ ใครที่อยากดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่ารายละเอียดรูปภายนอกภายในที่ชัดเจนนะคะ สามารถทักเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก ได้นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวมิ้นลาไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ มิ้นจะมาอัปเดตรถที่พร้อมขายให้กับลูกค้าได้ดูกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ